สวัสดีค่ะ พบกับรายการ Carat and Gold Collection ที่ สามสิบสอง เทปที่ สอง นะคะ อยู่กับคุณทรายศิริลักษณ์และดิฉันแก้วแก้วตาค่ะ
ค่ะ ค่ะ
สวัสดีค่ะคุณทราย
สวัสดีค่ะคุณแก้ว
ค่ะก็ พบกันกับเราสองคนอีกแล้วนะคะกับคอลเลคชัน่ที่สอง
อืม ใช
เอ่อ คอลเลคชันที่ สามสิบสอง เทปที่สอง
ค่ะ
ค่ะ
ใช่แล้วนะคะ เทปที่หนึ่งนะคะ เกริ่นกันนิดนึงได้ไหมว่าเรานำอะไรมาฝากคุณผู้ชมกันคุณแก้ว
ได้เลย ก็เทปที่หนึ่งนี่เรียกได้ว่าเป็นพลอยที่ยอดนิยมเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นทับทิมมรกตนะคะ
ค่ะ ถูกต้องค่ะ อืม
หรือว่าไพลินนะคะหลากหลายท่านนี่ชื่นชอบแล้วก็โทร
ถูกต้องนะคะ
เอ่อ สามารถโทรเข้ามาสั่งจองได้นะคะ
ใช่แล้วนะคะ ชื่นชอบนะคะกับ Big Tree นะคะ ก็ไม่ควรพลาดเลยคุณผู้ชมค่ะ
ค่ะ
ซึ่งนะคะเราจะมีมาให้เลือกเนี่ยแบบ เอ่อ สีละวงเลยใช่ไหมสีละแบบเลยเนาะนะคะ
ใช่แล้วถูกต้องแล้วก็เอ่อแตกต่างที่ดีไซน์ด้วยนะคะ
อืม ถูกต้องนะคะ เพราะฉะนั้นก็ต้องลองไปติดตามชมนะคะ
ค่ะ
แต่ส่วนเทปนี้ล่ะจะนำอะไรมาฝากคุณแก้ว
เทปนี้ก็เรียกได้ว่าน่าจะเอาใจคุณทรายด้วยนะคะ
โอ้โห เอาใจดิฉันใช่ไหม ดิฉันพร้อมแล้วนะ
<laughs> ใช่ ได้เลยค่ะ
<laughs> ค่ะ ถ้าดิฉันพร้อม คุณผู้ชมก็พร้อมแล้วนะคะ
ค่ะ
ก่อนที่เราจะพาคุณผู้ชมไปรับชมสินค้าหลักนะคะ เป็นธรรมเนียมของเราไปแล้วค่ะคุณแก้วคะ
ใช่แล้วค่ะ ก็ต้องไปรับชม
อืม
เอ่อ ของสมนาคุณกันก่อนเลยค่ะ
ใช่ค่ะ ถูกต้องนะคะ ไปรับชมกันเลยค่ะ สำหรับสินค้าสมนาคุณคอลเลกชันนี้นะคะ
ค่ะ
สวยมากๆ คุณผู้ชมนะคะ เป็นชิ้นที่มีขนาดใหญ่คุณแก้วนะคะเป็นดีไซน์แบบเม็ดเรียงนะคะ
ใช่แล้ว
สี่เม็ดเรียงด้วยกันนะคะซึ่งประดับเรียงร้อยกันอยู่นะคะ
ค่ะ
ได้อย่างสวยงามแล้วก็ดูดีไซน์สิคะว่าเขามีการล้อมไขว้กันใช่ไหมคะ
ใช่แล้วค่ะ ซึ่งก็เป็นดีอีกดีไซน์หนึ่งนี่ค่ะ
อืม
เอ่อ คล้ายๆกับงานล้อมที่ล้อม
อ่า
อัญมณีเอาไว้แต่ละเม็ดนั่นเองนะคะ
ใช
ซึ่งก็ประดับด้วยเม็ดยอดถึง
่
สี่ เม็ดด้วยกันนะคะ แล้วก็เป็นสีสันที่เป็นสีม่วงที่เข้มด้วยนะคะ
ถูกต้องค่ะ อืม ใช่
มาเป็นตัวเรือนเงินนะคะแต่ว่ามาโดย
ค่ะ
เอ่อ ด้วยเฉดสีเป็น โกลเด้นลุค นั่นเอง
ถูกต้องนะคะ
นะคะ
ซึ่งการไขว้กันของตัวเรือนนะคะ เหมือนกับลักษณะงานล้อมก็จริงคุณแก้วค่ะ แต่เรามองนะคะ
ค่ะ
ก็เหมือนกับเลขแปด หรือว่า infinity นะคะ ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ที่ดีด้วยนะคะอืม
ใช่แล้ว ถูกต้องค่ะ เป็นสัญลักษณ์ที่หมายถึง เอ่อ ไม่ ไม่สิ้นสุดนั่นเองนะคะ
ถูกต้องนะคะ ไม่มีที่สิ้นสุด
ก็ ใช่แล้วค่ะนี่เลย
อืม
หรือจะมองเป็นห่วงโซ่ก็ได้
อ่ะโห
นะคะ ห่วงโซ่คล้องใจ <laughs> ค่ะ
นี่นะคะแหม มีคล้องใจด้วยนะคะ
<laughs> ค่ะ อันนี้เราก็สามารถจินตนาการไปได้เรื่อยๆนะคะ
<laughs> ค่ะก็ก็ได้นะ อ่าใช่ใช่ สำหรับดีไซน์นะคะ หรือว่างานศิลปะนะคะ
ค่ะ
เอาจริงๆแล้วเนี่ย คือเขาก็ไม่มีการจำกัดนะคุณแก้วนะคะ
ใช่แล้วค่ะ
อยู่ที่มุมมองมากกว่าเนาะ
ถูกต้อง ก็ดีไซเนอร์ของเราก็อาจจะมีการ เอ่อ มองจากสิ่งรอบๆกายนี่แหละนะคะก็นำมาเป็น
อืม
เอ่อ ออกแบบมาเป็นดีไซน์แบบนี้นะคะ
ใช่แล้วนะคะ เอาล่ะมารับชมกันอีกหนึ่งมุมมองดีกว่านะคะ แล้วก็มาฟังสเปคกันดีกว่าค่ะคุณแก้วค่ะว่าเขาประดับด้วยอะไรเท่าไหร่กันบ้างนะคะ
ค่ะ ได้เลยค่ะ ค่ะ
มาเลย
สำหรับชิ้นนี้นะคะ รหัส สี่ศูนย์ศูนย์หกหก นะคะ สี่ศูนย์ศูนย์หกหก ก็ประดับไปด้วยพลอยธรรมชาติอเมทิสต์นั่นเองนะคะ ซึ่งการเจียระไนเป็นรูปทรงกลม น้ำหนักกะรัตอยู่ที่
ค่ะ
ยี่สิบห้า สตางค์ จำนวน สี่ เม็ดนะคะ น้ำหนักรวม
อืม
หนึ่ง กะรัตค่ะ แล้วก็
ค่ะ
ที่ไขว้อยู่นะคะ ล้อมรอบอยู่เป็นเซียมอน น้ำหนักอยู่ที่ ศูนย์จุดห้า สตางค์ จำนวน ห้าสิบ เอ่อ ห้าสิบสาม เม็ดด้วยกัน น้ำหนักอยู่ที่
ค่ะ
ยี่สิบเจ็ด สตางค์ แล้วก็น้ำหนักรวมทั้งวง
อืม
หนึ่งจุดสองเจ็ด กะรัตด้วยกัน
ใช่แล้วค่ะ
มูลค่าปกติ สามพันห้าร้อย บาทนะคะเรานำมาเป็นของสมนาคุณให้กับคุณผู้ชมในคอลเลกชันนี้เท่านั้น
อืม ค่ะ
คอลเลกชันที่ สามสิบสอง นั่นเอง
ถูกต้องแล้วนะคะ
ค่ะ
ให้เฉพาะเลยนะคะ เฉพาะคอลเลกชันนี้
ค่ะ
มูลค่านะคะคุณผู้ชมค่ะ สามพันห้าร้อย บาทก็ถือว่าไม่น้อยนะคะสำหรับสิ่งที่เรานะคะจะให้กลับคืนกับคุณผู้ชมไปนะคะ
ใช่แล้วค่ะ ค่ะ
ความพิเศษแบบนี้นะคะ อยู่กับคุณผู้ชมได้นะคะ เพียงแค่ เจ็ด วันเท่านั้นค่ะคุณแก้วค่ะ
ถูกต้อง
เจ็ดวันนะคะ หนึ่ง คอลเลกชันนะคะ เราจะเริ่มต้นกันที่วันเสาร์นะคะ
ค่ะ
แล้วก็ไปสิ้นสุดที่วันศุกร์ลองคิดดูดีๆนะว่าตอนนี้ที่รับชมอยู่นะคะ
ค่ะ ใช่แล้ว
อยู่วันอะไรแล้ว
ใช่แล้วค่ะเพราะว่าก็ไม่อยากให้คุณผู้ชมพลาดสินค้าที่สวยๆ
อืม
แล้วก็มีคุณค่าแบบนี้ไปนะคะ
ใช่ค่ะ ถูกต้องนะคะ ถ้าพลาดไปเนี่ยเสียดายแย่เลยนะคุณแก้วนะคะ
ใช่แล้วค่ะ
เพราะว่า อ่า ไม่ได้มีมาบ่อยๆแน่นอนนะคะสำหรับ
ถูกต้อง
เอ่อ ในส่วนของชิ้นใหญ่ๆแบบนี้เนาะ
ค่ะ ใช่แล้ว
นะคะ แต่ว่าสำหรับ Carat&Gold นะคะ เราจะมีสินค้าสมนาคุณเนี่ยให้คุณผู้ชม อ่า ให้คุณผู้ชมนะคะทุกคอลเลกชันอยู่แล้วคุณแก้วนะคะ
ค่ะ ถูกต้องค่ะ แต่ว่าก็มีสลับปรับเปลี่ยนไปนะคะก็จะไม่ใช่ดีไซน์เดิมนั่นเอง
อืม ถูกต้องค่ะนะคะ แล้วก็สำหรับแหวนวงนี้ก็เป็นโลหะมีค่าอีกด้วยนะคะ
ค่ะ
เป็นตัวเรือนเงิน เก้าสิบสองจุดห้าเปอร์เซ็นต์
ถูกต้องค่ะ
นะคะ แล้วก็มีการชุบเคลือบนะคะ เป็นแบบ เอ่อ โกลเด้นลุคนะคะ มีการปัดหน้าขาวด้านหน้าค่ะ หรูหราแล้วก็เรียบนะคะ สวมใส่ได้ในทุกๆโอกาสเลยสำหรับวงนี้ค่ะ
ใช่แล้วค่ะนี่
อืม สวยมากนะ ดิฉันชอบจริงๆเลยคุณแก้วคะ
ค่ะ
เอาเป็นว่านะคะ เดี๋ยวเราพาคุณผู้ชมไปรับชมสินค้าหลักกันเลยดีกว่านะคะ
ได้เลยค่ะ
คุณแก้วพร้อมแล้วใช่ไหม
พร้อมเลยค่ะ
อ่ะดิฉันก็พร้อมนะคะ
ค่ะ
งั้นเราไปดูพร้อมๆกันนะคะ ว่าสินค้าที่จะนำมาฝากคุณผู้ชมเนี่ยเป็นพลอยอะไรนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ตัวเรือนก็อย่างที่ทราบนะคะ ว่าต้องเป็นตัวเรือนทองคำแท้ สิบ เค แน่นอนค่ะ
ค่ะ
โอ้โห
นี่ ก็โอ้โห เห็นชิ้นแรกนะคะ กับดีไซน์ที่เรียกได้ว่ามีรายละเอียด
ค่ะ ค่ะ
นะคะแล้วก็สวยงาม แสดงถึงเหมาะกับคุณผู้คุณผู้หญิงที่ชอบอะไรหวานๆนะคะสำหรับชิ้นนี้ก็มีตัวเรือนที่เป็นรูปหัวใจ
อืม ใช่แล้วค่ะ
แล้วก็มี
อืม
การใช้เดินเส้นไขว้ไปอีกนะคะแล้วก็ประดับด้วยพลอย
ใช่ๆ
สองเม็ดด้วยกัน
ถูกต้องนะคะ
นะคะ นี่
ซึ่งนะคะคุณแก้วขาสำหรับเทปนี้นะคะเราเน้นพลอยนะคะชนิดเดียวนะคะแต่มาด้วยหลากหลายดีไซน์ค่ะซึ่ง
ค่ะ ค่ะ ใช่แล้ว
พลอยชนิดนี้นะคะความพิเศษของเขาก็คือเขาสามารถพบเจอได้เพียงแค่แหล่งเดียวแล้วก็มีความหายากยิ่งกว่าเพชรนะคะ
ค่ะ ใช่แล้ว
หายากยิ่งกว่าเพชรค่ะเพราะว่าเพชรนะคะสามารถที่จะพบเจอได้หลากหลายแหล่งนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ถามว่าประเทศไทยสามารถพบเพชรได้ไหมพบได้นะคะ
พบได้นะคะ
หรือไม่ก็จะเป็นอินเดียศรีลังกานะคะสามารถพบอัญมณีที่เป็นเพชรได้นะคะ
ค่ะ ใช่แล้ว ค่ะ
แต่ถ้าพูดถึงพลอยแทนซาไนท์แล้วเราก็จะต้องเจอที่ประเทศแทนซาเนียที่เดียวเท่านั้นคุณแก้ว
ใช่แล้วค่ะ เพราะว่าเขานะคะจะอยู่ที่นั่นแล้วคือ
อืม
เพราะฉะนั้นมูลค่าเนี่ยก็มีมูลค่าที่สูงมากๆนะคะ
ค่ะ อื ม
มาด้วยสีหวานๆแบบนี้นะคะ คือไม่ใช่สีชมพูก็จริง
ค่ะ
แต่เขาก็มีความหวานในตัวค่ะ
ใช่แล้วนะคะเพราะว่าเขาเป็นม่วงแบบม่วงอมน้ำเงินนะคะแล้วก็
ค่ะใช่แล้ว
ประกายของเขาเนี่ยดีมากๆนะคะเพราะว่าเขาเป็นพลอยที่ให้ประกายแบบกึ่งเพชรค่ะคุณแก้วนะคะ
ค่ะ ค่ะถูกต้อง
ซึ่งก็จะประกายดีกว่าพลอยตระกูลพวกคอรันดัมซัฟไฟร์นะคะจะประกายดีกว่าค่อนข้างที่จะเยอะเลยนะคะเดี๋ยวเรามาดูดีไซน์กันดีกว่าสำหรับวงนี้ค่ะมาดูกันเลยนะคะ
ค่ะ ค่ะ
เห็นจากมุมมองตรงนั้นแล้วบางท่านบอกว่าอยากเห็นเวลาใส่มากๆเลยคุณแก้วขาจะน่ารักขนาดไหนนะคะดูสิ
ได้เลยค่ะนี่ สำหรับเอ่อเมื่อเห็นสินค้าจริงนะคะ
อืม
เราก็จะเห็นว่าพลอยมีสีที่เข้มขึ้นนะคะด้วยเอ่อเมื่อสักครู่นี้ภาพในสตูดิโออาจจะมีแสงนะคะก็เลย่อาจจะสีอ่อนลงนิดนึงนะคะ
ใช่ค่ะ ใช อาถูกต้องนะคะแสงเยอะนะคะบางครั้งก็ทำให้อ่าสีสันของพลอยนะคะอาจจะดูแบบอ่าสว่างขึ้นนะคะ
ค่ะ ใช่แล้ว
สังเกตไหมคะว่านะคะตัวเรือนเนี่ยเขาก็ไม่ได้เล่นแค่ step เดียวนะคะคุณแก้วคะเขายังอ่าเขาเล่นนะคะเป็นในลักษณะของ
ค่ะ
สามสี่ step ด้วยกันนะคะ
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นตัวเรือนบริเวณนี้นะคะรวมไปถึงบริเวณที่พาดผ่านนะคะเขาก็จะมีการยก
ค่ะ
step ขึ้นมานะคะทำให้แหวนวงนี้เนี่ยดูมีดีไซน์ที่ไม่เรียบไม่แบนนะคะดูมีมิตินี่เอง
ใช่แล้ว ค่ะใช่แล้วถูกต้องค่ะแล้วก็เป็นดีไซน์ที่เหมาะกับคุณผู้หญิงนะคะคือสวมใส่ติดนิ้วก็ได้ด้วยนะคะ
อืม ค่ะ
ด้วยดีไซน์แบบนี้นะคะ เป็นดีไซน์หวานๆ ประดับด้วยพลอยธรรมชาติแทนซาไนท์นะคะ สำหรับชิ้นนี้นะคะ รหัส สี่ห้าแปดแปดศูนย์ สี่ห้าแปดแปดศูนย์
ค่ะ
นะคะ ประดับไปด้วยพลอยธรรมชาติแทนซาไนท์นะคะ
ค่ะ
ด้วยรูปทรงกลม น้ำหนักกะรัตอยู่ที่
อืม
สิบเจ็ด สตางค์ จำนวน สอง เม็ด น้ำหนักรวม สามสิบสี่ สตางค์ แล้วก็
ค่ะ
ที่มีการเดินเส้นไขว้กันนะคะ เป็นไวท์โทแพสนั่นเองนะคะ
อืม
น้ำหนักกะรัตอยู่ที่ หนึ่ง สตางค์ จำนวน สิบแปด เม็ดด้วยกัน น้ำหนักรวมอยู่ที่ สิบแปด สตางค์ และน้ำหนักรวมทั้งวง ห้าสิบสอง สตางค์ค่ะ
โอ้โฮ คุณแก้วคะ
ค่ะ
ดีไซน์วงนี้น่ารักมากๆเลยนะเอ๊ะ
ใช่แล้ว
ดิฉันแอบทายดีกว่าว่าคุณแก้วน่าจะเลือกวงนี้แน่เลย
<laughs> ค่ะ ไม่แน่นะคะ เพราะว่า
ไม่แน่ใช่ไหม <laughs> อ๋อยังไม่ได้รับชม
เรายังเหลืออีก สอง ชิ้นนะคะที่จะให้คุณผู้ชมได้รับชม
ใช่แล้วนะคะ
ค่ะ
ซึ่งนะคะอย่างที่บอกเล่ากันค่ะว่านะคะสำหรับ Jewelry Channel เรานำเสนองานตัวเรือนที่เป็นทองคำนะคะ
ค่ะ ค่ะ
วันนี้นะคะ ณ วันที่เราทำการบันทึกเทปนะคะ ราคาทองคำอยู่ที่ สองหมื่นสองพันเจ็ดร้อย บาทค่ะคุณแก้วค่ะ
อื้อฮือ ก็เป็นราคาที่สูง
ใช
นะคะ แต่ว่าคุณผู้ชมไม่ต้องกลัวนะคะ
่
ถ้าหากคุณผู้ชม รับชม Jewelry Channel ของเรา คุณผู้ชมจะได้รับเรียกได้ว่าเป็นราคาที่คุ้มค่าคุ้มราคา
อืม
แล้วก็มีคุณภาพแน่นอนค่ะ
ถูกต้องนะคะ คุ้มไม่คุ้มนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าวงนี้เนี่ยจะอยู่ที่ราคาเท่าไหร่คะคุณแก้วคะ
ค่ะ ได้เลยค่ะ สำหรับชิ้นนี้นะคะ ราคาปกติ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย บาท
อืม
เราให้คุณผู้ชมไปเลยเพียง เก้าพันห้าร้อย บาทเท่านั้น
โอ้โห
นะคะ แล้วก็ประดับด้วยพลอยธรรมชาติแทนซาไนท์ด้วย
ใช่แล้วนะคะ
ค่ะ
แทนซาไนท์นะคะ เป็นพลอยหายากคุณผู้ชมนะคะ
ค่ะ
หายากขนาดไหนเหรอคะ หายากยิ่งกว่าเพชรนะคะ
ใช่แล้ว
ปกติเนี่ย หลายๆคนใช่ไหมคะ จะนิยมเพชรคุณแก้วนะคะ
ค่ะ
แต่เพชรเนี่ยยังสามารถพบได้อีกหลากหลายแหล่งนะคะแต่ถ้าพูดถึงพลอยชนิดนี้นะคะ
ค่ะ
สี สีน้ำเงินแกม สีม่วงแกมน้ำเงินนะคะขออภัยค่ะ
ค่ะ
ม่วงแกมน้ำเงินนะคะ ซึ่งสีเข้มแบบนี้เนี่ยหายากมากๆนะคะ แล้วก็พบเจอได้แค่ประเทศแทนซาเนียเท่านั้นค่ะคุณแก้ว
ใช่แล้วค่ะ หาก็ยากนะคะ แล้วก็แต่ว่าเราก็นำมาเป็นราคาที่พิเศษให้กับคุณผู้ชมด้วย แล้วก็อย่าลืมเลย่ค่ะคุณผู้ชม
ใช
คุณผู้ชมจะได้รับแหวนสมนาคุณไปอีกหนึ่งวงด้วยสำหรับแหวนอเมทิสต์นะคะ
อืม ถูกต้อง
เป็นตัวเรือนเงินมูลค่า
อืม
สามพันห้าร้อย บาท ได้รับไปฟรีๆเลยค่ะ
ถูกต้องนะคะ ได้ไปคู่นี้เลยนะคะ จ่ายเพียงแค่
ค่ะ
เก้าพันห้าร้อย บาทเท่านั้นนะคะ
ใช่แล้วค่ะ
สนใจแล้วสั่งจองเลยนะคะ ศูนย์ สอง หนึ่ง ศูนย์ ห้า สี่ ศูนย์ เก้าสามนะคะ
ใช่แล้วค่ะ
นอกจากช่องทางนี้แล้วนะคะ คุณผู้ชมยังสามารถที่จะสั่งจองผ่านแอปพลิเคชัน
ค่ะ
ไลน์ ได้ด้วยคุณแก้ว
ใช่แล้วค่ะ สั่งจองผ่าน ไลน์ ดียังไง ดีตรงที่คุณผู้ชมมีหลักฐานการสั่งจองสินค้านะคะการโอนเงินต่างๆนะคะ
อืม ค่ะ อืม
คือเรียกได้ว่าได้ แล้วก็ได้รับข่าวสารอย่างรวดเร็วด้วยนะคะพวกโปรโมชั่นต่างๆที่พิเศษพิเศษนั่นเอง
ใช่ค่ะ ถูกต้องนะคะ
ค่ะ
ได้รับข้อมูลอย่างรวดเร็วแน่นอน สมมุติว่าเราจะมี
ค่ะ
เอ่อ special ใช่ไหมคะ เป็นแบบ
ค่ะ
อ่า Prime Time Marathon
ค่ะรายการพิเศษนะคะ
คุณผู้ชมก็อ่าใช่นะคะ คุณผู้ชมก็จะได้ทราบก่อนใครด้วยนะคะ
ใช่แล้วค่ะ
ก็ฝากไว้นะคะ สำหรับอีกหนึ่งช่องทางนะคะ
ค่ะ
ที่เราเนี่ยอยากให้ผู้ชมนะคะ เพิ่มเพื่อนเข้ามานะคะ
ใช่ค่ะคุณ
มาเป็นเพื่อนกับเรา
แล้วก็ท่านใดที่ยังไม่เป็นเพื่อนกับเราก็สามารถเพิ่มเพื่อนได้ที่
อืม
แอท ไซน์ เจ ดับเบิลยู ซี แอล ไอ เอ็น อี นั่นเอง
ถูกต้องนะคะ
นะคะ
เอาละชิ้นแรก เก้าพันห้าร้อย
ค่ะ
บาทนะคะคุณผู้ชมคะ ไปดูชิ้นที่สองสิคะว่าจะทำให้คุณแก้วนะคะ เลือกหรือเปล่านะคะ แต่ตอนนี้เนี่ยดิฉันทายว่าคุณแก้วเลือกชิ้นนี้แต่คุณแก้วบอกไม่แน่หรอกคุณทรายนะคะ
ค่ะ
อ่ะ
ค่ะ
งั้นเราต้องดูกันนะคะ ตอนนี้ไปรับชมชิ้นที่สองกันเลยค่ะ ลองไปดูสิคะ โอ้โห
นี่ ชิ้นที่สองก็ไม่แพ้กันนะคะ คือก็สวยงามแล้วก็เป็นดีไซน์ที่มีความอ่อนช้อยมากๆนะคะ
อืมใช่ค่ะ
นี่เลยแล้วก็ประดับด้วยพลอยธรรมชาติเช่นเดียวกันนะคะ
ใช่แล้วนะคะ เป็นพลอยชนิดเดียวกันนะคะ วันนี้เนี่ยเรานำแทนซาไนท์นะคะ
ค่ะ
มาฝากคุณผู้ชมทั้งสามวงเลยค่ะคุณแก้วค่ะ
ใช่แล้วค่ะ
แต่เขาจะมาในรูปแบบนะคะที่มีดีไซน์ไม่เหมือนกันนะคะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นนะคะวันนี้ใครที่ชอบแทนซาไนท์นะคะ สามารถที่จะเลือกรูปแบบของดีไซน์ได้เลยตามใจชอบนะคะ
ค่ะ
อืม
นี่เลย เพียงแต่ว่าเราก็จะนำเป็นพลอยชิ้นเดียวกันนะคะ แต่ว่าดีไซน์รูปแบบแต่ละแต่ละท่านนะคะ
อืม
ก็จะชอบไม่เหมือนกันก็สามารถ่ติดตามให้ครบทั้งสามชิ้น
ใช
แล้วก็ค่อยตัดสินใจเลือกก็ได้
ถูกต้องนะคะ
นะคะ
ถามคุณแก้วนิดนึงก่อนว่าผ่านมาแล้วชิ้นที่สองเห็นแล้วนะคะ ตัดสินใจหรือยังหรือว่ายัง
ค่ะ ยัง <laughs> ค่ะ
ยังด้วยนะคะเอาล่ะคุณผู้ชมคะ แปลว่าอาจจะไปชอบชิ้นสุดท้ายก็ได้นะคะ เพราะว่าเทปแรกเนี่ยก็ชอบชิ้นสุดท้ายใช่ไหมคะราคาก็ไม่เกี่ยงด้วยนะคะอืม
ค่ะ ใช่แล้วค่ะ
เป็นชิ้นที่ราคาสูงกว่าเพื่อนด้วยนะ
อืม
ชิ้นนั้น
ค่ะ ใช่แล้วแต่ว่าเราเอ่อชอบในเรื่องของสีสันมากกว่านะคะ
อืม อ่าค่ะ ใช่ๆนะคะ
อืม สำหรับสำหรับชิ้น
เอาล่ะ อืม
คอลเลคชันนี้เทปนี้นะคะ
ค่ะ
ก็ไม่ใช่เป็นเรื่องของสีสันแล้ว จะเป็นเรื่องของดีไซน์นั่นเอง
อืม ถูกต้องนะคะ
ค่ะ
เอาล่ะ เราลองมาดูกันหน่อยดีกว่านะคะ ว่าเวลาสวมใส่แล้วจะสวยขนาดไหนนะคะ
ค่ะ
รวมไปถึงมารับฟังสเปคกันเลยค่ะ
ได้เลยค่ะ นี่สำหรับชิ้นนี้นะคะ รหัส สี่ห้าแปดแปดสาม สี่ห้าแปดแปดสาม ประดับไปด้วยแทนซาไนท์นะคะ สิบเอ็ด สตางค์ด้วยกัน หกเม็ดก็
อืมค่ะ
หกสิบหก สตางค์ค่ะ แล้วก็มีแทนซาไนท์ทรงกลมนะคะ ซึ่งเป็นขนาดเล็กลงมาอีกนะคะก็น้ำหนักอยู่ที่
อืมค่ะ
หนึ่งจุดห้า สตางค์จำนวน หก เม็ด น้ำหนักรวม เก้า สตางค์ น้ำหนักรวมทั้งวง เจ็ดสิบห้า สตางค์ด้วยกันค่ะ
โอ้โห สวยมากๆนะคะ พูดถึงวงนี้ค่ะคุณแก้วค่ะ แล้วก็น้ำหนักก็กำลังพอเหมาะด้วยนะคะแทนซาไนท์จำนวน
ค่ะ ค่ะ
หก เม็ดนะคะ เม็ดละ สิบเอ็ด สตางค์ด้วยกันนะคะ แล้วก็จะมีนะคะ
ใช่แล้วค่ะ
แทนซาไนท์เม็ดเล็กๆนะคะ คุณผู้ชมคะ อยู่ตรงไหนนะคะ ก็จะแทรกอยู่นะคะ บริเวณที่เป็นช่องไฟนะคะ ช่องว่างนี่เองนะคะ
ค่ะ
แทรกอยู่ขนาด หนึ่งจุดห้า สตางค์อีก หก เม็ด น้ำหนักรวมทั้งวง
ใช่แล้วค่ะ
เจ็ดสิบห้า สตางค์ เป็นน้ำหนักที่กำลังสวยนะคะ แล้วก็เราลองมาดูกันนะว่านะคะ สวยขนาดไหน ต้องลองดูนะคะว่า
ค่ะ
มุมมองอีกมุมมองนะคะ มุมมองอื่นๆ เราต้องรับชมให้ครบคุณแก้วนะคะ
ใช่แล้วนี่ก็เป็นการเหมือนไขว้โอบล้อมกันนะคะยึดเกาะอ่ยู่เป็นตัวเรือนนะคะ
ใช
ซึ่งก็เป็นดีไซน์อีกดีไซน์หนึ่งที่มีความอ่อนช้อยแล้วก็สวยงาม
อืม ใช่ค่ะ ถูกต้องแล้วนะคะ
ค่ะ
ความสวยงามนี้นะคะคุณผู้ชมคะ อยู่คู่กับผู้ชมนะคะ แบบยาวนานอย่างแน่นอนค่ะ
ค่ะ
เพราะว่าเขาคือตัวเรือนทองคำแท้นะคะคุณแก้ว
ใช่แล้ว
ทองคำแท้นะคะ เพราะฉะนั้นค่ะ สีของเขานะคะ วันที่คุณผู้ชมได้รับไปเป็นยังไงนะคะ อีก ห้า ปี สิบ ปี ก็ยังสีคงเดิมค่ะคุณแก้ว
ถูกต้องค่ะ เพราะว่าเขาเป็นทองคำนั่นเอง
อืม
แล้วก็มีมูล่ค่าอีกด้วย
ใช ถูกต้องนะคะ
นะคะสำหรับชิ้นนี้เรามาฟังราคากันเลย
อืม ได้เลยค่ะ
สำหรับราคานะคะ ปกติ หนึ่งหมื่ หมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย บาท เราให้คุณผู้ชมไปพิเศษจริงๆ เพียง เก้าพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นค่ะ เก้าพันเก้าร้อย
อืม
บาทกับแหวนทองคำแท้ สิบ เค นะคะ ประดับแทนซาไนท์ สิบสอง เม็ดด้วยกันค่ะ
ถูกต้องนะคะ เก้าพันเก้าร้อย บาทคุ้มมากๆนะคะ เพราะว่าจะได้รับสีม่วงอีกหนึ่งเฉดนะคะปกติเนี่ยสีม่วงเขาก็มีหลากหลายชนิดใช่ไหมคะคุณแก้ว
ค่ะ ใช่แล้ว ถูกต้อง
วันนี้เนี่ยถ้าเกิดคุณผู้ชมซื้อไปนะคะอย่างน้อยๆคุณผู้ชมก็มีสองเฉดไว้ไปเปรียบเทียบละนะคะว่า
ค่ะ ใช่แล้วค่ะ
สีไหนเขาเรียกว่าแทนซาไนท์ สีแบบไหนเขาเรียกว่าอเมทิสนะคะ
ใช่ค่ะซึ่งคุณผู้ชมจะได้รับไปเลยทั้งสองวงนี้นะคะ
อืม
คือคุณผู้ชมก็สั่งซื้อสินค้าหลักนะคะ ก็จะได้ไปเลยแหวนอเมทิสนะคะ
ค่ะ
มูลค่าปกติ สามพันห้าร้อย บาท ก็รับไปใส่คู่กันฟรีๆเลยค่ะ
ใช่ ถูกต้องนะคะ แล้วก็ยอด เก้าพันเก้าร้อย บาท คุณผู้ชมสามารถแบ่งจ่ายได้นะคะ ศูนย์เปอร์เซ็นต์
ค่ะ
นานถึง สาม เดือนกันเลยทีเดียวคุณแก้วขา
โอ้โห
แบ่งจ่ายนานนะ
ใช่แล้วค่ะ
อืม นะคะ
นี่
นี่ก็ฝากไว้นะคะสำหรับชิ้นที่สอง เดี๋ยวไปรับชมชิ้นสุดท้ายกันดีกว่านะคะ
ค่ะ
ชิ้นสุดท้ายก็สวยไม่แพ้กันอย่างแน่นอนค่ะ
ค่ะ นี่จะเป็นดีไซน์อะไรต้องไปติดตามกันเลยค่ะ
ได้เลยนะคะ แต่พลอยก็ยังคงคอนเซปต์ค่ะ เป็นแทนซาไนท์นะคะ
ค่ะ
เขาบอกว่านะคะ เอ่อ สำหรับแทนซาไนท์เนี่ยจะมีความหายากมากกว่าเพชรธรรมชาติเนี่ยเป็นพันเท่าเลยคุณแก้ว
อืม ค่ะ นี่ก็ถือ
พันเท่าก็ถือว่าเยอะเลยนะ
ใช่ เยอะมากๆนะคะ
<laughs> ค่ะอืม
แล้วก็เรียกได้ว่าก็ต้องมีมูลค่าสูงด้วยนะคะสำหรับ
ใช่ค่ะ
เอ่อ ความหายากของเขานะคะ สวยงามมาก ก็เป็นอีกดีไซน์หนึ่งนะคะที่เรียกได้ว่า เอ่อ มีความพิเศษนะคะ เป็น
ค่ะ
เหมือนเป็นดีไซน์แบบงานพุ่ม เป็นเหมือนดอกไม้นะคะ
งานพุ่มดอกไม้ใช่ๆ
ซึ่งก็หลายๆท่านชอบ เอ่อ งานดีไซน์แบบนี้ก็ต้องมารอติดตามกันเลยนะคะ ซึ่งพลอยธรรมชาติที่เขาใช้ก็เป็นแทนซาไนท์เช่นเดียวกันนะคะ
อืม ใช่ค่ะ
ก็มาหลากหลายรูปทรง หลากหลายการเจียระไนค่ะ
ถูกต้องนะคะ ดิฉันเห็นแหวนวงนี้นะคะ ดิฉันก็จะนึกถึงแบบผู้ใหญ่หน่อยนะคะ ดิฉันว่าเป็นแหวนที่
ค่ะ
เอ่อ ผู้ใหญ่เนี่ยจะชื่นชอบคุณแก้วนะคะ
ค่ะ
เพราะว่าเป็นแหวนที่เป็นลักษณะงานพุ่ม และเวลาใส่เนี่ย เอ่อ จะเต็มหน้านิ้วพอดี
ใช่แล้วค่ะ
นะคะ แล้วก็ดีไซน์เนี่ยก็เป็นแบบ อ่า คล้ายๆกับการประยุกต์นะคะ ในส่วนของ
ค่ะ
เอ่อ ลายไทยนะคะ แต่ว่าใช้อัญมณีเนี่ยหลากหลายรูปทรงมาเติมเต็มนะคะ ทำให้หน้าแหวนวงนี้เนี่ยมีความแน่นมีความจัดเต็ม
ค่ะ ใช่แล้วค่ะ
นะคะอืม
แต่ก็ถือว่าไม่ได้ใหญ่เวอร์วังจนเกินไปนะคะ
ใช่ค่ะ
ยังเป็นดีไซน์ที่ยังคง เอ่อ เข้ากับตัวเรือนทองคำอยู่
ใช่แล้วนะคะ
นะคะ
แล้วก็ก้านแหวนเนี่ยเขาก็รับกันกับหน้าแหวนแบบลงตัวเลยนะคะ
ค่ะ
ดูมีความ อ่า สมมาตรกันนะคะ ลองมารับชมกันเลยคุณผู้ชมคะกับมุมมองสวมใส่นะคะของแหวนวงนี้ค่ะ
ค่ะ
แทนซาไนท์ธรรมชาตินะคะ หลายๆท่านถามว่านะคะ เอ่อ อยากได้แทนซาไนท์ที่เป็นแบบเม็ดใหญ่ๆบ้างได้ไหม
ค่ะ
ตอบว่าไม่ได้
ใช่ค่ะ
คือทำไมถึงไม่ได้คุณแก้วคะ เพราะว่าเขามีความหายากนะคะ
ใช่แล้ว
ยิ่งพลอยเม็ดใหญ่เนี่ยยิ่งหายากนะคะ แล้วก็ราคาเนี่ยสูงด้วยค่ะ
ถูกต้องค่ะ
อืม
นี่เลยเราก็เลือกที่สิ่งที่เหมาะสมมาให้กับคุณผู้ชม แล้วก็เป็นราคาที่คุ้มค่านั่นเอง
ใช่ ถูกต้องค่ะ
สำหรับชิ้นนี้นะคะ รหัสสี่ห้าแปดแปดสี่
อืม
สี่ห้าแปดแปดสี่ ประดับไปด้วยพลอยธรรมชาติแทนซาไนท์รูปทรงหยดน้ำ
ค่ะ อืม
นะคะ แปด เม็ดด้วยกัน น้ำหนักกะรัต ยี่สิบเอ็ด สตางค์ น้ำหนักรวม หนึ่งจุดหกแปด กะรัต แล้วก็มีแทนซาไนท์รูปทรงกลมนะคะ อีก หก สตางค์จำนวน สี่ เม็ดด้วยกัน น้ำหนักรวมยี่สิบสี่
ค่ะ
สตางค์ แล้วก็
อืม
ยังไม่หมดค่ะ มีแทนซาไนท์เป็นรูปทรงกลม น้ำหนักกะรัต สาม สตางค์จำนวน แปด เม็ด น้ำหนักรวม
ค่ะ
ยี่สิบสี่ สตางค์ น้ำหนักรวมทั้งวง สองจุดหนึ่งหก กะรัตด้วยกันค่ะ
โอ้โฮ เรียกว่า
คือประดับไปด้วยทั้ง เอ่อ แทนซาไนท์ทั้งหมดยี่สิบ
ค่ะ
เม็ดด้วยกันค่ะ แล้วก็อาจจะแตกต่างกันในการเจียระไนแล้วก็ขนาดนั่นเอง
โอ้โฮ ใช่แล้วนะคะ
ค่ะ
ถามคุณแก้วคำเดียวค่ะว่าเหนื่อยไหมคะ อ่านสเปกเมื่อสักครู่
<laughs> คือยาวมากนะคะ
<chuckles> ใช่นะคะเพราะ
มีเอ่อ รายละเอียดมากมาย
อืม ถูกต้องนะคะ
ค่ะ
มีการประดับนะคะ หลากหลายรูปทรงหลากหลายขนาดด้วยนะคะ
ค่ะ
ซึ่งแทนซาไนท์นะคะคุณผู้ชมขาก็ได้รับความนิยมนะคะ แล้วก็เป็นพลอยที่เพิ่งค้นพบเมื่อไม่นานนี้เองนะคะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นนะคะ ตอนนี้ก็เป็นโอกาสของคุณผู้ชมนะคะ ที่จะได้สะสมกันค่ะคุณแก้วนะคะ
ค่ะ ใช่แล้วค่ะ
ดิฉันว่าไพลินทับทิมมรกตเนี่ยหลายๆท่านอาจจะพอมีบ้างแล้วนะคะ
ค่ะ
แต่ถ้าพูดถึงทับทิมเนี่ย อ่า แล้วเราก็ อ่า ขออภัยค่ะพูดถึงแทนซาไนท์นะคะ
แทนซาไนท์นะคะ
อาจจะยังไม่ค่อยมีกัน
ใช่แล้วบางท่านนี่ยังไม่เคยได้พบเจอเลยนะคะเพราะฉะนั้นนี่เลยเรานำเสนอให้กับคุณผู้ชมแล้วในคอลเลกชันนี้นะคะเป็นแทนซาไนท์ทั้งหมดก็แตกต่างที่ดีไซน์เท่านั้น
นะคะอืม ค่ะ ถูกต้องค่ะ ถูกต้องค่ะ
สำหรับชิ้นนี้นะคะราคานะคะ
อืม
ปกติ หนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อย บาท
ค่ะ
เราให้คุณผู้ชมไปเพียง สามพันเก้า เอ่อ หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อย บาทเท่านั้น
ค่ะ
หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อยบาท
เน้นดีๆนะคะย้ำดีๆนะคะ
ค่ะ
สามพันเก้าร้อย บาทนี่ออกส่วนต่างนะคะ
ไม่ ไม่ได้นะคะ
คุณแก้วค่ะ
หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อย
หนึ่งหมื่นบาทนะ <chuckles> ใช่แล้วนะคะ
บาทนะคะ
และนะคะ อย่าลืมเลยว่าเราจะให้ชิ้นนี้เพิ่มไปอีกหนึ่งวงนะคะ
ค่ะ ใช่แล้วค่ะ
เป็นแหวนอเมทิสสีเข้มมากๆนะคะ ตัวเรือนเป็นตัวเรือนเงินนะคะ คุณผู้ชม
ค่ะ
สำหรับสินค้านะคะ เราจะมีการจัดส่งให้คุณผู้ชมฟรีนะคะจัดส่งถึงบ้านแบบฟรีๆ
ถูกต้อง
ไม่มีคิดค่าใช้จ่ายใดๆเลยนะคะ
ใช่แล้วค่ะ ซึ่งก็เป็นการจัดส่งแบบดี
อืม
เอช แอลนะคะ
โอ้โห
ซึ่งเป็นการจัดส่งที่เรียกได้ว่าเป็นมาตรฐานสากลเลยระดับโลกเลยด้วยนะคะ
โอ้โห ก็ตรวจเช็คสถานะได้ง่ายเลยสิคุณ
ถูกต้องค่ะแล้วก็เรียกได้ว่ามีความปลอดภัยมากๆ
นะคะอืม ถูกต้อง
สะดวกรวดเร็วส่งถึงบ้าน
อืม
เอ่อ คุณผู้ชมหน้าบ้านเลยนะคะ
ค่ะ
คือเรียกได้ว่าเป็น เอ่อ การจัดส่งที่มีการโทรนัดล่วงหน้าด้วยนะคะ
อ๋อ
ก่อนที่จะจะส่งไปให้กับ เอ่อ ถึงบ้านคุณผู้ชมเนี่ย เราก็จะมีการโทรเช็คก่อนนะคะจะมีเจ้าหน้าที่
ค่ะค่ะ อืม
แล้วก็ถึงจะนำไปจัดส่งให้กับคุณผู้ชม
อ๋อ หมายถึงว่าต้องเช็คกับลูกค้าก่อนใช่ไหมคะ ว่าลูกค้าอยู่รับสินค้าหรือเปล่าใช่ไหม
ใช่ค่ะ ใช่แล้วค่ะ
โอ้โห ก็ปลอดภัยมากเลยเนาะอืมค่ะ
ถูกต้องค่ะอืม
เอาล่ะนะคะ ตอนนี้ไปทบทวนสินค้าสมนาคุณกันดีกว่านะคะ
ค่ะ
ทีมงานแจ้งมาว่าเวลาจะหมดแล้วค่ะคุณแก้วนะคะไปทบทวนสินค้าสมนาคุณจากภาพในสตูดิโอกันค่ะ
ใช่แล้วค่ะ ค่ะ นี่สำหรับ่สินค้าสมนาคุณนะคะ
นี ค่ะ
ก็เป็นพลอยธรรมชาติเช่นเดียวกันประดับด้วยอเมทิสนั่นเองนะคะ
อืม
น้ำหนักกะรัตหนึ่งกะรัตนะคะ
ค่ะ
แล้วก็เซลมอนด้วยล้อมรอบอยู่
อืม
ทั้งหมด ห้าสิบสาม เม็ดค่ะ น้ำหนักรวมทั้งหมด
ค่ะ
เอ่อ ทั้งวงอ่ะอยู่ที่ หนึ่งจุดสองเจ็ด กะรัตมูลค่าปกติ สามพันห้าร้อย บาท
ค่ะ
เรานำมาเป็นของสมนาคุณให้กับคุณผู้ชมในคอลเลคชันนี้
ถูกต้อง
นะคะ นี่เลยถ้าอยากได้แหวนวงนี้นะคะตัวเรือนเงินที่เรียกได้ว่ามีมาตรฐานนะคะ
อืม
แล้วก็ดีไซน์ได้พลอยธรรมชาติไปด้วย
ค่ะ อืม
ก็ต้องเอ่อสั่งซื้อสินค้าหลักของเรานะคะก็ได้รับไปเลยฟรีๆค่ะ
ค่ะ ใช่ ถูกต้องนะคะ และมารับชมนะคะ ทบทวนกันเลยค่ะ คุณผู้ชมคะ
ค่ะ
กับสินค้าหลักนะคะ ต้องถามคุณแก้วก่อนว่าคุณแก้วเลือกชิ้นไหนค่ะ
เอ่อดิฉันคิดว่าคุณทรายเอ่อเดาถูกนะคะทายถูกค่ะ
ทายถูกใช่ไหมก็คือเลือกที่นิ้วนางชิ้นแรกนะคะ
ใช่แล้วค่ะ
เอาล่ะคุณผู้ชมคะ ชิ้นแรกนะคะ รหัส สี่ห้าแปดแปดศูนย์
ค่ะ
นะคะ สี่ห้าแปดแปดศูนย์ ประดับแทนซาไนท์และไวท์โทพาสนะคะ น้ำหนักเนี่ยอยู่ที่
ค่ะ
ศูนย์จุดห้าสอง กะรัตนะคะเก้าพันห้าร้อย
ค่ะ
บาทเท่านั้นค่ะ ที่นิ้วนางนะคะ
ใช่แล้วค่ะ แล้วก็ชิ้นที่สองนิ้วกลางนะ
อืม ค่ะ
รหัส สี่ห้าแปดแปดสาม นะคะประดับด้วยพลอยธรรมชาติแทนซาไนท์
ค่ะ
น้ำหนักกะรัตอยู่ที่ เจ็ดสิบห้า สตางค์ด้วยกัน น้ำ
ค่ะ
แล้วก็ราคา เก้าพันเก้าร้อย บาทค่ะ
ใช่แล้วนะคะ ชิ้นสุดท้ายอยู่ที่นิ้วชี้นะคะ สี่ห้าแปดแปดสี่ นะคะ สี่ห้าแปดแปดสี่ แทนซาไนท์ ยี่สิบ เม็ดนะคะ น้ำหนักรวม
ค่ะ
สองจุดหนึ่งหก กะรัต คอลเลกชันนี้รับไปเลยค่ะ ราคา หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นนะคะและ
ใช่แล้วค่ะ
ทุกๆชิ้นนะคะ ไม่ว่าจะชิ้นไหนก็ตามนะคะ จะได้รับแหวนสมนาคุณวงนี้ไปด้วยฟรีๆอย่างแน่นอนคุณแก้ว
ถูกต้องค่ะ ในมูลค่า สามพันห้าร้อย บาทนี้นะคะ
ใช
คุณผู้ชม่ได้รับไปเลยฟรีๆ ไปสวมใส่คู่กันได้เลย
อืม ถูกต้องนะคะ
นะคะ
ก็ฝากไว้นะคะ ให้คุณผู้ชมได้ตัดสินใจเลือกกันนะคะ
ค่ะ
แต่อย่ารอช้านะคะ เพราะว่าหมดคอลเลกชันไปนะคะ
ค่ะ
คุณผู้ชมค่ะ ไม่สามารถสั่งจองในราคานี้ได้แล้วนะ
ใช่แล้วค่ะ
ของแถมก็ไม่ได้ด้วย
ถูกต้อง ไม่อยากให้คุณผู้ชมพลาดหรือว่าคือเราก็เสียดายแทนคุณผู้ชมด้วยค่ะ
ค่ะ ใช่แล้วนะคะ ก็ฝากไว้นะคะ อย่าลืมติดตามชมนะคะ
ค่ะ
ทุกๆรายการของช่องเรานะคะคุณแก้วค่ะเพราะว่าจะมีสินค้าดีๆ
ค่ะ
โปรโมชั่นดีๆ มาฝากอย่างแน่นอนนะคะ
ค่ะ
แต่วันนี้เวลาหมดแล้วต้องขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
ถ้าท่านผู้ชมไม่อยากพลาดโปรโมชั่นพิเศษของพลอยธรรมชาติ
บนตัวเรือนทองคำแท้ กด subscribe เลยนะคะ กดเลยค่ะตรงนี้ค่ะ
กันเลยค่ะ